ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องครับสำหรับคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่แตงโมเสียชีวิตมันเกิดจากอุบัติเหตุ หรือเธอโดนกระทำอะไรกันแน่ ซึ่งเรื่องนี้ครับสื่อหลายสำนักก็นำเสนอนะครับแต่หลายคนก็ข้องใจว่าทำไมรายการโหนกระแสไม่เล่นข่าวนี้ จนต่อมาพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ออกมาบอกว่าผมเนี่ยอึดอัดใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดหรือตอบอะไรดี สิ่งที่มีการสื่อสารกันออกมาว่าอยู่ที่ทนายตุ๋ยหรือเปล่าทนายคนเดียวกับแซนหรือเปล่า ผมต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ในการชี้แจง อยากจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทนายตุ๋ยเลย ตัวผมเองเนี่ยทำรายการโหนกระแส ผมโดนคดีเยอะ ผมก็จะมีทนายความอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด คน หนึ่งในนั้นก็คือทนายตุ๋ย ซึ่งแต่ละคนจะได้รับการมอบหมายคดีที่ถนัดกันไป เป็นเรื่องที่ปกติทั่วไป เชื่อว่าคนที่ติดตามผมจริงๆ และก็เห็นการทำงานของผมเนี่ยจะรู้ว่าผมเองเป็นคนที่เรียนตามตรงเลยว่าผมไม่ค่อยไว้หน้าใครสักเท่าไหร่ จะเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง ถ้าผิด ผมพร้อมจะต่อสู้ด้วยเสมอ ผมเสียพี่เสียน้องไปเยอะเลย เรื่องทนายไม่ใช่ประเด็น ย้อนไปเมื่อสามปีก่อนผมทำเรื่องแตงโมเยอะมาก ทำเยอะที่สุด ทำทุกมุม คนบนเรือ คนที่เกี่ยวข้อง ผมว่าผมทำหมดไปหาดูได้เรื่องราวของแตงโมถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม และตอนนี้ศาลกำลังพิจารณาคดีอยู่ ทิศทางไปทางไหน ประเด็นของผมคือหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่ารายการโหนกระแสถูกถอดออกมา และเข้าไปอยู่ในสำนวนครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นพยานในการสอบปากคำ ผมอยากทำมากนะ แต่ลำบากใจจริงๆว่าจะไปละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่าสิ่งที่ให้ปากคำตำรวจไปแล้ว ถ้าวันนี้ทำไปแล้วไปทับซ้อนบางเรื่อง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทับซ้อนเรื่องอะไรบ้าง มันอาจจะนำมาซึ่งการละเมิดอำนาจศาลได้ ผมไม่ได้เดือดร้อนคนเดียว ช่องสามผู้ร่วมรายการจะเดือดร้อนไปด้วย ผมรู้สึกว่าผมรับผิดชอบไม่ไหวจริงๆ ผมต้องกราบขออภัยเรื่องนี้ด้วย อยากให้ทุกคนเข้าใจผมด้วย ไม่ใช่ไม่รักแตงโม แตงโมเป็นน้องที่ผมรักมากคนหนึ่ง ทำงานมาด้วยกัน ผมก็อยากรู้ความจริง แต่ผมสัญญาว่าถ้าเรื่องนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วศาลท่านได้มีการรื้อคดีอีกครั้งหนึ่งผมทำแน่นอน แต่ตอนนี้ผมอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากๆ อยากให้เข้าใจ ไม่เกี่ยวข้องกับทนายความ ไม่มีใครมาบงการผมได้มีแต่พวกคุณที่พยายามให้ผมทำ เข้าใจความคาดหวัง แต่บางเรื่องกราบขออภัยจริงๆ เอาไว้ถ้าเรื่องนี้ชัดเจนหรือว่าให้รื้อคดีผมไม่ทิ้งแน่นอน ผมทำเรื่องราวแตงโมแทบทุกมุมจริงๆ อยากให้เข้าใจผมด้วย ไม่มีเจตนาจะไม่ทำ จะตามเรื่องนี้เรื่อยๆ อยากให้เข้าใจผมด้วย อย่าบอกเลยว่าอยู่ข้างคนชนะหรอ ไม่ใช่เลย ผมอยู่ข้างความยุติธรรมและอีกอย่างคำว่าละเมิดอำนาจศาลเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นกราบขออภัยไม่อยากให้กระทบช่องของผม ถ้ามีการรื้อคดีผมทำแน่นอน นอกเหนือจากพี่หนุ่มกรรชัยครับที่ถูกจี้ถามว่าทำไมไม่เล่นข่าวแตงโม อีกคนที่ถูกจี้ถามนั่นก็คือคุณกันจอมพลังครับจนล่าสุดเจ้าตัวออกมาไลฟ์สดตอบคำถามแฟนคลับนะครับว่าทำไมถึงไม่ทำคดีของแตงโมนักแสดงสาวที่ตกเรือเมื่อสามปีก่อนและตอนนี้กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์เนี่ยและคณะได้มีการจำลองเหตุการณ์แตงโมโดยช่วงหนึ่งครับคุณกันจอมพลังกล่าวว่ามีคนพูดถึงเรื่องคุณแตงโมผมขอพูดสั้นๆนะถ้าทุกคนเป็น เอฟ ซี ผมจริงๆก็จะรู้ว่าการที่ผมจะรับเคสหรือลงไปช่วยแต่ละเคสนั้นต้องมีคนมาร้องต้องมีญาติหรือเป็นคนในครอบครัวเขามาขอให้ผมไปช่วยผมถามว่าทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ไหมรู้ใช่ไหมว่าผมมีกติกานี้ถ้าเป็น เอฟ ซี ผมจริงๆเนี่ยคุณจะรู้ถ้าไม่มีคนมาขอให้ผมช่วยผมจะไม่เข้าไปทำทุกเคสเลยไม่ว่าจะเป็นเคสดังหรือไม่ถ้าญาติไม่ได้มาขอให้ผมช่วยผมจะไม่เข้าไปช่วยเลยเพราะผมกลัวทุกคนว่าผมมาหิวแสงกลัวโดนว่าเข้าไปเอาแสงเอาซีนเอาอะไรแบบนี้ผมคิดว่าวันนี้เรื่องนี้มีคนเข้าไปช่วยเหลือเยอะมากหลายคนก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงและเป็นคนที่สังคมไว้วางใจซึ่งผมคิดว่าทุกคนที่เข้าไปช่วยเขาทำเต็มที่แล้วผมก็ให้เกียรติและผมก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเข้าไปโดยที่ญาติเขาไม่ได้มาร้องขอไม่เช่นนั้นจะเหมือนเป็นว่าผมหิวแสงผมเชื่อว่ายังมีคนลำบากอีกมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือจากผมอยู่ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าผมมีเงื่อนไขนี้ก็อยากให้ทุกคนได้รู้ส่วนใครที่รู้อยู่แล้วก็ขอขอบคุณที่เข้าใจผมการที่ผมช่วยคนเยอะแยะมากมายและการที่ผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือเคสเคสหนึ่งที่เขาไม่ได้ขอให้ผมช่วยถ้าผมเข้าไปมันก็จะดูไม่ดี
ตัวผมมากเลยเรื่องของเมื่อกี้มีคนพูดถึงเรื่องของคุณแตงโมผมขอพูดสั้นๆแล้วกันเนาะคือ ถ้าถ้าทุกคนเป็น เอฟ ซี ผมจริงๆทุกคนจะรู้ว่าการที่ผมรับเคสหรือว่าการที่ผมจะช่วยเคสเนี่ย คนที่เป็นเจ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีคนมาร้องผม ต้องมีญาติต้องมีคนมา หรือว่าเป็นครอบครัวเขาอะมาขอให้ผมช่วยอันนี้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ไหมเขา รู้รู้ใช่ไหมว่าผมมีกติกานี้ รู้รู้ใช่ไหมครับคือผมเนี่ยถ้าคุณเป็น เอฟ ซี ผมจริงๆอ่ะคุณจะรู้ว่าถ้าไม่มีคนมาขอให้ผมช่วยผมจะไม่เข้าไปทำเลยทุกเคสทุกเคสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเคสเนี่ยเคสดังๆตอนนี้มีอะไรอ่ะมีรถชนหรือว่ามีอะไรล่ะ คือถ้าญาติเขาไม่ได้ขอให้ผมช่วยอ่ะผมจะไม่เข้าไปช่วยเลย นะครับเพราะว่าผมกลัวถูกคนว่าเรื่อง หิวแสง กลัวเข้าไปเอาแสงเอาซีนเข้าไปอะไรเงี้ยผม ผมคิดว่า วันนี้เรื่องเนี้ยมีคนเข้าไปช่วยเหลือเยอะมากเลยครับมีคนเข้าไปช่วยเหลือเยอะแยะมากเลยหลายคนก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนที่สังคมไว้วางใจนะซึ่งผมคิดว่าโอเคแหละนะ ทุกคนที่เข้าไปช่วยเนี่ยเขาทำเต็มที่แล้วนะครับผมก็ให้เกียรติซึ่งผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปโดยที่ญาติเขาไม่ได้ร้องขออะไรจากผมมันจะดูผมหิวแสงอ่ะมันจะดูผม หิวอะนึกออกใช่ไหมครับ เออผมเชื่อว่ามันยังมีคนลำบาก ครับอีกเยอะแยะมากมายที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากผมอยู่ นะครับนะส่วนใครที่ เอ่อ ที่ยังไม่รู้ว่าผมมีเงื่อนไขนี้ก็อยากให้ทุกคนได้รู้ นะส่วนใครที่รู้อยู่แล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจผมนะแต่การที่ผมช่วยคนเยอะแยะมากมายแต่การที่ผมไม่ได้เข้าไปช่วยเคสเคสหนึ่งโดยที่เขาไม่ได้ขอให้ผมช่วยเนี่ยแล้วจะมาว่าผมเนี่ยผมคิดว่า ไม่ ไม่ไม่ มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะครับ นะโอเคผมขอบคุณทุกคนที่เข้าใจผมถามทุกคนก่อนทุกคนเข้าใจผมใช่ไหมที่ผมพูดเนี่ย อันนี้ทุกคนเข้าใจเนาะ ใช่ไหมครับ เออโหผมช่วยชาวบ้านทุกวันวันหนึ่งสองสามเคสไม่ได้ออกไม่ได้ลง โพสต์เยอะแยะมากเลยครับผมช่วยเยอะมากนะคือผมคิดว่ามันมีคนลำบากเยอะแยะมากมายเลยอ่ะที่เขากำลังรอความช่วยเหลือส่วนผมอ่ะเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือที่ผม ผม ผมจะโผล่เข้าไป ก็ดูผมหิวแสงอ่ะแล้วแล้ว ผมจะเข้าไปทำอะไรทั้งๆที่คนเขาก็ทำเยอะแยะอยู่แล้วสู้ให้ผมอ่ะออกมาช่วยชาวบ้านที่เขากำลังลำบากเยอะแยะมากมายที่เขาก็ยังไม่มีคนช่วยอยู่ตอนนี้ไม่ดีกว่าแล้วครับ ถูกไหมผมพูดถูกไหม เออ ซึ่งจะเอาผมไปเออผมมองว่าบางคนอาจจะมาว่าผมว่าทำไมต้องเอา ทำไมผมไม่ทำคือคือผมถามว่ามันยังมีคนลำบากอีกเยอะเลยอ่ะตอนนี้นะครับ เยอะแยะมากมาย นะแล้วเขาไม่ได้ขอทางครอบครัวไม่ได้ขอให้ผมช่วยผมเข้าไปมันดูผมไม่ดี นะแล้วผมก็เชื่อว่าผมออกมาช่วยคนที่ลำบากที่เขายังไม่มีใครช่วยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กว่า เนอะเออ นะครับแบ่งๆกันทำงานบ้างเลยครับแบ่งๆกันทำงานครับเชื่อผมนะทางคนที่เขาดูแลเคสทางนั้นเขาก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วนะครับก็ให้เขาทำทำตามที่เขาทำ ของเขาไปส่วนผมก็ทำกระจายกระจายกันทำเนาะ ดีกว่าไหมครับ อ่าผมถามทุกคนดีกว่าไหมดีกว่าไหม อ่า